จากกระแสโลกาภิวัตน์ที่ผลักดันให้สังคมไทยมุ่งความสำเร็จทางวัตถุ คนในสังคมแสวงหาความสำเร็จในชีวิตทางด้านเศรษฐกิจ จนหลายคนมองเห็นตรงกันว่าปัจจุบันสังคมไทยเริ่มอ่อนแอลงเรื่อยๆ และกำลังเผชิญกับภาวะวิกฤตหลายด้าน โดยเฉพาะอย่างยิ่งสิ่งที่พึงวิตกกังวลอยู่ นั่นคือคุณธรรม จริยธรรมของคนไทยเริ่มถดถอยลง ในอดีตเด็กไทยเรียนรู้เรื่องศีลธรรม คุณธรรมที่ผสมผสานอยู่ในวิถีชีวิต วัฒนธรรม ขนบธรรมเนียมประเพณี จากปู่ย่าตายาย สืบทอดต่อมา รุ่นแล้วรุ่นเล่า เมื่อเวลาผ่านไปเข้าสู่ยุคแห่งโลกไร้พรมแดน วิวัฒนาการ เทคโนโลยีเข้ามามีอิทธิพลต่อการดำเนินชีวิต วิถีชีวิต วัฒนธรรมประเพณีต่างเดินตามกระแสนั้น แต่ศีลธรรม คุณธรรม ต่างหยุดนิ่ง และกำลังจะเลือนหายไปสำนักงานส่งเสริมสวัสดิภาพและพิทักษ์เด็ก เยาวชน ผู้ด้อยโอกาส และผู้สูงอายุ เป็นองค์กรหนึ่งที่มีภาพฝันต่ออนาคตของเด็กไทย ที่ต้องการเห็นเยาวชน เติบโตขึ้นเป็นคนดี มีความรู้ ความสามารถ และดำรงชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข จึงได้จัดทำโครงการสร้างคุณภาพเด็กและเยาวชน วัยใสใส่ใจทำดี Teen to be Good เพื่อให้ครอบครัว ชุมชนมีศักยภาพในการบริหารจัดการดูแลเด็กให้มีคุณธรรม จริยธรรม ขั้นพื้นฐาน มีสวัสดิภาพ และได้รับการคุ้มครอง พิทักษ์สิทธิตามมาตรฐานชี้วัดคุณลักษณะเด็กและเยาวชน ตามแนวคิดการพัฒนาคนอย่างยั่งยืน 6 มิติ 1. มิติด้านศีลธรรม จริยธรรม เด็กมีจิตใจสงบ มีสมาธิ รู้ผิดชอบชั่วดี 2. มิติด้านการดำรงชีวิต เด็กมีความรับผิดชอบต่อตนเอง 3. มิติด้านวิชาการ เด็กขยันมุ่งมั่น ใส่ใจการเรียน 4. มิติด้านสังคม เด็กมีกิริยา วาจาสุภาพ เอื้อเฟื้อ ช่วยเหลือ ปรับตัวอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้ 5. มิติด้านอาชีพ เด็กมีโอกาสได้เรียนรู้งานอาชีพต่างๆ มีแผนการใช้จ่ายเงิน 6. มิติด้านนันทนาการ เด็กมีความสุขจิตใจผ่องใสเบิกบาน โดยสำนักงานส่งเสริมสวัสดิภาพและพิทักษ์เด็ก เยาวชน ผู้ด้อยโอกาส และผู้สูงอายุ ร่วมกับเครือข่าย สร้างองค์กรความรู้ รูปแบบวิธีการส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม ตามกรอบแนวคิดการพัฒนาคนอย่างยั่งยืน 6 มิติ แล้วถ่ายทอดความรู้ รูปแบบแก่เครือข่าย ทีมส่งเสริมพัฒนาเด็กในพื้นที่อายุ 7-18 ปี ด้วยการฝึกกิจวัตรประจำวัน 14 เรื่อง ร่วมกับครอบครัว และชุมชนอย่างต่อเนื่องเป็นเวลา 8 สัปดาห์ โดยมีทีมเครือข่ายในพื้นที่ ร่วมเป็นพี่เลี้ยงให้คำปรึกษาแก่ครอบครัวและชุมชน
จากการที่ได้ไปรับการฝึกอบรมมาเนี่ยคือตัวเราก็มีความศรัทธาในตัวโครงการหมายถึงว่าตัวเนื้อหานะคะ รูปแบบการดำเนินกิจกรรมเนี่ยเพราะว่าเรารู้สึกเลยว่ามันเป็นสิ่งง่ายๆใกล้ตัว ซึ่งเป็นสิ่งที่เราไม่เคยคิดมาก่อนว่าสิ่งง่ายๆแค่นี้แหละถ้าเราทำได้มันจะเกิดผลที่ยิ่งใหญ่เด็กและเยาวชนในตำบลที่เข้าร่วมโครงการเนี่ยเราเห็นเลยว่าเขาพัฒนาขึ้นนะคะทำอะไรได้มากขึ้น
เดิมทีเนี่ยเด็กที่มาร่วมโครงการเรานะครับ บางคนอาจจะเป็นเด็กที่ไม่เคยได้ช่วยเหลืองานพ่อแม่เลยนะครับ งานบ้านอาจจะแทบไม่ได้ทำเลย แต่พอเข้ามาร่วมกิจกรรมเนี่ยก็พบว่านะครับเด็กนะครับหลายๆคนนะครับ หรือมากกว่าร้อยละ 60 ถึง 70นะครับที่ หันมาช่วยเหลืองานพ่อแม่นะครับ แล้วก็ ตั้งใจทำความดีนะครับ
ทำกิจกรรมนี้แล้วได้ ทำช่วยพ่อทำงานบ้านแบ่งเบา
ว่ามาช่วงล่างนี่บอกรักพ่อทุกวันเลย
เขาก็ดีขึ้นไง
ดีขึ้นมาก็บอกว่าพ่อรู้ป้าก่อนนอนแล้วนุครับถามพ่อทุกวัน
โอกาสใช่ไหมเนี่ยโอ้ดีเนี่ยดีแล้วเนี่ย
พอทำเสียงด่าดุเขาหน่อยเขาจะพูดว่า พอแล้วไม่รู้นู่นเลยนู่นรักพ่อจะตายพ่อยังรู้อีก
ความภาคภูมิใจนะคะที่เด็กนะคะ คือเด็กได้ประพฤติปฏิบัตินะคะได้ ประพฤติปฏิบัติตนได้ดีขึ้น นะคะเห็นถึงความสำคัญของการมีคุณธรรม เห็นถึงความสำคัญของความเป็นคนดี
เอกลักษณ์ของ เซเป็ดนะคะ ก็คือความเป็นชนบทของเราเนี่ยค่ะความเป็นตัวของเราเอง ที่ เรามีจุดมุ่งหมายก็คืออยากให้ลูกให้หลานในบ้านเรา มีการพัฒนาขึ้นอาจจะ20 ปีข้างหน้าถึงจะเห็นผลแล้วก็ไม่ว่านะคะ เพราะว่าถือว่าปลูกฝัง แล้วอย่างน้อยๆพฤติกรรมที่เด็กเขาเริ่มเปลี่ยนแปลงตรงนี้ก็จะมีผลในภายภาคหน้า แล้วก็ ผู้ใหญ่ก็จะเห็นผลคือผู้ปกครองนี้ก็เริ่มภูมิใจแล้วนะคะเจ้าไปเฮ็ดอีหยังมา หลานข่อยคือเปลี่ยนแปลงหลายแท้ จากที่บ่เคยซักผ้าจักเทื่อมาสั่งยายว่ายายบ่ต้องซักผ้าเด้อมื้อนี้ เดี๋ยวโฟกสิซักเอง เพิ่นก็จะบอกนะคะ นี่คือสิ่งที่เราภูมิใจว่าโอ้อย่างน้อยก็ยัง มีหลายๆคนที่เขาเห็นความเปลี่ยนแปลงของลูกเขาที่โดดเด่นขึ้นมา
หลังจากที่โครงการนี้เข้ามา มันก็ ผลที่เห็นก็ประมาณสักช่วงสัปดาห์ที่2ที่3เป็นต้นไปนะครับ มีความรับผิดชอบไม่ว่าจะงานที่สั่งไป หรือว่ากิจกรรมใหม่ๆที่เขาช่วยกันคิด เมื่อก่อนก็จะเน้นแต่ว่าให้ลูกอ่านหนังสือลูกเรียนหนังสือนี่ก็ชื่นใจแล้วแต่ทุกวันนี้เราชื่นใจเข้าไปอีกคือลูกช่วยตัวเอง ในกิจกรรมที่มันเป็นส่วนตัวของเขาเช่นที่นอนเช่นห้องนะครับรองเท้าถุงเท้าเขาเริ่มซักเองนะครับนี่เห็นชัดเจนมากครับ
พวกเราดีใจแรงที่พวกเรานี่ได้มาปฏิบัติธรรมเพื่อว่า คุณครูเพิ่นก็อยากให้พวกเรามีความสามัคคีเป็นคนดีของสังคม พวกเราก็มีความสุขในการปฏิบัติธรรมแล้วพวกเราก็จะเอานำไปใช้ในชีวิตประจำวันและจะไปเผยแผ่พระพุทธศาสนาให้หมู่เพื่อนๆหมู่เราได้เรียนรู้กับเราต่อไป
โครงการนี้เป็นโครงการที่ดีค่ะ หาโอกาสได้ยากค่ะ หมายถึงทั่วโลกนี้หมายถึง หนูก็บ่คิดว่าหนูจะมีโอกาสดีๆแบบนี้ค่ะ เพราะว่าโครงการนี้ก็เฮ็ดให้รู้สึกว่าจากที่บ่เคยเฮ็ดก็เฮ็ดนะค่ะ แบบ เหมือนกับปรับปรุงชีวิตขึ้นมาใหม่
เด็กชั้นป.4 ป.5 ป.6 ถ้าเราใส่อะไรให้กับเด็ก เด็กจะมีความจำ ติดเป็นนิสัยได้ จนอายุยืนนาน เพราะฉะนั้นเราเลยมาคิดเด็กกลุ่มนี้ แล้วก็ทำอย่างไรให้พี่น้อง ที่เป็นผู้ปกครองเห็นดีเห็นงาม ต้องการที่เข้ามาร่วมกับเราด้วย ก็ไปพบปะโดยการประชุมร่วมของผู้ปกครองทั้งหมดทุกโรงเรียน เมื่อคุยเสร็จแล้วก็ตกผนึก ว่า ทุกโรงเรียนเนี่ยต้องมาทำในเรื่องนี้เพื่อให้การเปลี่ยนแปลงในชุมชนให้ได้ ก็ผลลัพธ์ที่ออกมา ผมมองว่า เป็นสิ่งที่น่าพึงพอใจของทุกโรงเรียน
ผู้ปกครอง3คนมาฟังรายละเอียดว่าตอนนี้โรงเรียนมีโครงการอะไร ลูกคุณจะต้องทำอะไรที่บ้าน แล้วก็จะมีทีมพี่เลี้ยงจะต้องเข้าไปช่วยตรงนี้ เพราะฉะนั้น ไม่ต้องตื่นเต้นให้เป็นกันเอง ไม่ใช่ว่าไปจับผิดไม่ใช่ไปจับผิดเรื่องบ้านว่าบ้านสกปรกไหมอะไรไหมไม่ใช่ แต่ต้องการรู้ว่าลูกผู้ปกครองที่บ้านเนี่ยผู้ปกครองได้ดูแลแค่ไหน บางคนเขาไม่เคยทานข้าวร่วมกันเลยก่อนหน้านี้นะคะ แต่พอมีโครงการนี้บางคนก็กลับดีใจว่า เขาได้ทานข้าวร่วมกับลูก ลูกไม่เคยพับผ้า ได้พับผ้าตอนเช้าก่อนนอน
รู้สึกหลายๆอย่างที่ว่าลูกเปลี่ยนแปลงก็คือ มา ช่วยพ่อแม่เก็บยางแล้วก็ตื่นนอนนี่จะพับผ้าห่มกวาดขยะในห้องเก็บในห้องเป็นที่เรียบร้อยอะค่ะ
มีโครงการนี้คือปัญหาที่เกิดขึ้นกับเด็กๆนะมันอาจจะแก้ได้จากที่เขาไม่เคยปรึกษาพ่อแม่เลยเขาอาจจะปรึกษา แล้วก็เขากล้าที่จะบอกว่าตอนนี้นะแม่ผมเป็นอย่างนี้นะแม่หนูเป็นอย่างนี้นะ พี่ว่าโครงการนี้ดีมากเลย
ประทับใจนะครับก็ที่เราปรับตัวได้จากที่เมื่อก่อน ไม่เคยทำได้เหมือนในหนังสือในสมุดบันทึกความดีแม่ก็จะให้กำลังใจอะไรก็ขอให้ลูกอะทำความดีให้ได้ทุกช่องให้ดีหมดทุกช่องอะไรแบบนี้
งานนี้มันไม่ใช่เฉพาะเด็กอย่างเดียวเราได้ทั้งผู้ใหญ่ด้วยผู้สูงอายุด้วยนะแล้วก็เห็นไหมผู้ปกครองและกลุ่มต่างๆที่มาร่วมเนี่ยอันนี้โครงการนี้เป็นเหมือนการ รวมคนในชุมชนได้เยอะมากกว่ากิจกรรมอื่นหมายถึงเรื่องของ กีฬาอะไรก็แค่กลุ่มคนที่ชอบกีฬาแต่อันนี้มันได้หลากหลายกิจกรรมในการที่จะต้องเข้าไปดูในแต่ละบ้านคือ Open House เนี่ยดูน้องๆเขามีการเปลี่ยนแปลงไหมได้ไปสัมภาษณ์การได้มีปฏิสัมพันธ์กันเนี่ยทำให้คนเราเกิดความผูกพันกัน
พอเรามาเริ่มโครงการนี้เราจะเห็นได้ชัดเลยว่าบทบาทของคนในชุมชนจริงๆแล้วเนี่ยเขามีภูมิปัญญาในตัวเองของเขา ภูมิปัญญาเนี่ยไม่จำเป็นว่าเขาจะต้องเป็นนักวิชาการ แต่ว่าเขามีความรู้ในด้านพื้นที่ของเขา ที่แตกต่างกันไปอย่างแม่บ้านเขาก็จะมีความรู้อีกอย่างหนึ่ง ผู้สูงอายุก็ไปอีกอย่างหนึ่งซึ่งเราจะได้ความหลากหลายของภูมิปัญญาในพื้นที่โดยที่เราไม่ต้องไปเสาะแสวงหาหรือว่าไปจ้างวิทยากรข้างนอกเข้ามาเลย อันนี้ก็คือจุดสำคัญที่คิดว่าน่าจะได้จากโครงการนี้ด้วย
วัยใสใส่ใจทำดีนะคะ เป็นโครงการที่แบบ สอนให้เด็กและเยาวชน รู้จักมีวินัย รู้จักการพัฒนาของตนเอง และมีความซื่อสัตย์ต่อตนเอง
การปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมให้กับประชาชนในประเทศไทยได้อย่างประสบความสำเร็จนั้นจำเป็นต้องสร้างขึ้นตั้งแต่ในวัยเยาว์ให้เด็กและเยาวชนเกิดความตระหนักในเรื่องนี้อย่างแท้จริง สถาบันครอบครัวจึงนับเป็นสถาบันลำดับแรกสุดที่สำคัญในการหล่อหลอมคุณธรรมจริยธรรมให้เกิดขึ้นแก่เด็กและเยาวชนที่จะเติบโตเป็นกำลังสำคัญของประเทศชาติต่อไปในอนาคต